มื้อนั้นคุ้มหมอปลากับหัวใหญ่บ่ได้แม่เตียน
โอ้ยว่านปลาข่าวก็ออกของเทีย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แอดเดินทางมาหาพ่อสารคามฝนตกพี่น้อง นะครับมาอยู่บ้านพ่อสารคามอยู่ตอนนี้ ติดตามแนวทางให้พี่ให้น้องได้ชมน้องกัน โอ้เดินน้องเสียตาสิงคักแท้ออกงามแท้
ฝนตกเมื่อคืนนี่ล่ะ
<laughs> ตกมาขึ้น
ฝนตก
พอดีแล้วไปไต่
ฝนแรกของปี
เตี้ย
งาน
เอ้ยได้ไปไต่เขียดพอดีล่ะพี่น้อง ไต่เขียดเอาลูกไส้พ่อสารคาม ผลเบื้องรถเบื้องล่าคนพี่น้องเลี้ยงแถวก็ต้องผลสี่หาขั้น รถเพิ่น เอาคุณพ่อเรายาก ขายของอยู่พี่น้องใจเย็นๆเด้อนะครับ เดี๋ยวอีแม่เราก็ตำ ศาสตร์ ขยันบ่อยู่บ่เศร้า บ่เฒ่า นี่ก็บรรยากาศ อยู่ ทางบ้านพ่อสารคาม ยากขายของอยู่พี่น้อง อย่าพอว่ากันได้พี่น้องเด้อรถกะ หลายหลายบ้านเพิ่นมิแต่บ้านรวยๆ มิแต่หลังรวยๆ เอาพอสุพีสุน้องฟัง
ข้าผมว่า
เอาตามสบายเด้อพ่อบ่ต้องเฝ้า ตามสบายรถเดี๋ยว บ่ต้องเฝ้าดอก เอาพี่น้องนะครับตัวสาวกับสาเขาสายดีดี
โอ้ไปขอมือนั่น
บรรยากาศยาม ประมาณ3 โมงแลงพี่น้องอยู่ทางบ้านพ่อสารคาม เอาสุพีสุน้องฟังขายดีดีของเพิ่นพี่น้อง
กินยาที่ไปเก็บผักแกงขมมาที่
แม่นยังล่ะแม่นยังล่ะอยู่ใน กระป๋องมันยังล่ะน่ะเขียดอีแอน้อย ปาดเขียดน้อยพี่น้อง เขียดน้อย
ตีไรแค่น้อย
นั่นเมียเอาไปหมกนะ ฮะ
ทางเขาอีเหม
นี่แม่ในกระปุกนี่แม่ ปาดยกขึ้นด้วยแม่ ยกขึ้นพี่น้อง FC เบิ่งดูปาดพี่น้อง ปาดเขียดอีแอ เขียดอีแอน้อยเด้อพี่น้องเด้อเอา
แม่นไปต้มแล้วพอเนี่ย
จักบาทเหรอเนี่ย
สดแต่น้ำผักแกงขม
จักบาทเหรอเพิ่นขาย
มีบักขวดขาบ้าน
ฮะ
ขวดขากับมีนี่จะไทยเอา
เตี้ย
เต็มหัวเจ้า
มีเบิดเตี้ย ปาดมันมีส่วนตัวนี้บ้านนี่ เอาบัดนี้ละ ปาดโธ่พี่น้อง ปะโถปะโถแม่นอีหยังละหมากหยังละน่ะ
ขาวขายบ้านบ่มีสิ
มันกินได้อยู่บ่
ว้ายหวานนี่ดิ
เนี่ย
เออแซ่บก็อย่างตัวหลวงพ่อช่างพ่อปั๊มดินตัว
ปาดโธ่
วันไปทางบุญยังคัก
จ้ะ
ทายไประยองระยองมีทุเรียนอันนี้มากดขาเลยคนนี้
ปาดพี่น้อง โดกโดกพี่น้อง เพื่อ บ้านพ่อสารคามเอาไปต่อยจังไดบ่เอาลูกกินบ่ได้ โอ้ย มายากน้ำลูกน้ำเต้าอย่างเนาะ ปาดมีสุอันทุยางพี่น้อง คนไปทางใดก็มีเนาะมีคนมีเนาะพี่น้อง คนเอาแต่ว่าคนมี
เกิดอย่างนี้ล่ะ
ฮะ
มันอยากมาเกิดในห้อง
เจ้ เออพระท่านหวัดดีพ่อหวัดดีครับหวัดดีครับ ข้าจะเว้าท่านเลยหวัดดี เอาหน้าบ้านพ่อสารคามพี่น้อง ฮะ เขาตัว เขาตัวรักเปียก
เต็มตัดสื่อเลยไหม
เขาคือ
บอกให้ตัดสื่อนี่ตัว
ครับ
สามตัวเส้นเหมือนบ่ล่ะ
ครับ
เขาเต็มๆแล้ว
ครับ
บาดนี้เห็นเขาข้างบาดนี้
บาดเนี่ย
บาด 03 บาดเห็นข้าง
เออ งวดเนี่ย
งวดนี้
เอาพี่น้องรอเบิ่งรอชมนำกัน
ได้หลายงวดนี้
เออ เด็ดๆ เลยรอพ่อ
เลขนี่บ่ได้เขาสามตัว
ครับ เออ เดี๋ยวบ่ดีเขาสามตัว
เออ
อ๋อ ตัว
งวดนี้ล่ะ
งวดนี้
พอเฮ็ดไว้เมื่อคืนนี้
เฮ็ดไว้เมื่อคืนนี่ติ โลกหังว่าอยู่ อีพ่อเฮ็ดไว้เนาะ มีเอฟซีนึกไปหาพ่อสารคามหน่อยเด้อซั่นว่า
เฮ็ดแล้ว
เด้
เลขกันตัวเดียวก็มาแล้ว
เด้
เลขกันนั่น
อ๋อ อันที่ว่าเพิ่นอันที่ส่งมาให้ อันที่ว่าพ่อกันโรงพยาบาลนั่นน่ะ เอาพี่น้อง มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ รอเบิ่งรอชมนำกัน
มาแล้ว
เออ โอ้ย มื้อนี้ได้สองอันสองอย่างเลยพี่น้อง ได้ฮอดเลขพ่อสารคาม ได้ฮอดเลข
เด็ดๆ
ทางพุ่น
เด็ดๆ
อีแม่ถือนำเพิ่นจักบาทบ่
บ่ บ่
บ่ได้ติ
หลายงวดแล้วล่ะ เอางวดว่าหันได้ติ
ถืกแล้วนั่นน่ะ
งวดแล้ว
หลายปานใด
ถืกบ่แม่นน้อย ตัดลิ้นแปด แปด ไอ้อีหยังก็แปดกิจดิ ตัดลิ้นไปลิ้นมาฟันแปดดิ
ติ โอ้ เออ 78 ได้ว่าหั่นน่ะ
เออ
เจ้าได้หลายปานใดบัดนี้
ผมได้พอได้ใช้ละลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
โธ่
เออ ได้
6 ล้านพุ่นติ
ได้ลอตเตอรี่อันสองตัวท้ายดิ 78
โอ้
เอาไว้หั่นล่ะแม่ แม่เอามันนั่นมาให้พี่น้อง เบิ่งดู
เบิ่ง
ดู โอ้ย อยู่บ้านพ่อสารคามเนี่ยแหละ เดี๋ยวนี้ก็ได้
ชุมแพ
เออ อยู่ชุมแพคืออยู่
กับพ่อใหญ่ตลอดเลย มาหาพ่อใหญ่
แม่น
มาสู่เลขออกไหม
ครับ
ก็บ่ได้มาเอา
วันนี้ปล่อยไป
พี่น้อง
คันมาเอามาก่อน
งวดนี้ งวดนี้สิปล่อย เดี๋ยวกำลังสิปล่อยเดี๋ยวนี้ล่ะ
603 เลยงวดก่อน
เต็มเต็มเด้
หลายไป 603
ก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าเขามาคืน เขาว่า
คืนบ่แม่นน้อยเนาะ ของอีพ่องวดก่อน
คืนจะมาหลายนี่
ดีในพ่อ ในพ่อ 200,000 บ่
เว้ย ยังไงได้ปานนั้นคนมาใส่ยังมันบ่ถึงล้นหลนแล้วเนาะ
งวดว่าหันได้
มันบ่เข้ามาโดนนั่นแหละ
งวดว่าหันได้ 78 ให้ได้อัน
งวดฟ้ากันมาได้หมื่นกว่าอยู่
เออ งวดว่าหันได้เท่าไหร่ ได้ 78 ให้ได้ 62
ได้คือกันนั่นล่ะ
ได้ 62 ให้ 78
ได้อัน 78
ได้ 78 เพิ่นฟันแปด
เพิ่นฟันแปด
ฟันแปด ถ้าไม่ออก 08 ทั้งที่ได้หลาย ของอีพ่อน่ะ วันนี้มาอีกแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยอีกหน่อยนี่ คลิปรุ่น คลิปรุ่น จะฟ้าวไปสะล้อเบิ่งเลขก่อน ออกยูทูบนำกันก่อน อยู่นำกันก่อนพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศอยู่บ้านพ่อสารคาม รอเบิ่งตัวเลขแนวทางพ่อสารคามนำกันนะพี่น้องเด้อ ครับ เอา ครับ ได้พอดี เอาสองคลิปมื้อนี้พี่น้อง เอ นะ ว่าสู่พี่น้องฟังอุ้ย บ้านเพิ่นกับแม่น หลายคักคนพี่น้องนะครับ คน มาซื้อของซื้อหยัง เต็มอยู่พี่น้องอีแม่ก็ต้อยอันนี้ให้แอดไปกินนะครับร่องกินเบิ้งมันจะเป็นไดเฮ็ดคลิปแล้วก่อน อีพอเราไปฝุ่น ไปใส่พ่อ พุ่นเตี่ย ครับเดี๋ยว ไปโยหันก็ได้น้องบ่มีคนหลายน้องบ่ดัง หันก็ได้ ครับอยู่นี่เพิ่นเสียงคนมันหลาย เสียงดังแน่ พี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศป้านไปดกคักดกแน่
อาจารย์นัดมาเขาที่เขาหัน
บ่
เออได้หายตัวไหน
เพิ่นให้9กับ0เอาพี่น้องนะครับพ่อสารคามแตกเด้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งน้ำกันนะครับรอเบิ่งรอลุ่นน้ำกันมือนี่เพิ่นจะปล่อยแนวทางตัวใดนะครับ บรรยากาศทั้งบ้านเพิ่นขายของดีดี นะครับรอเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับอีเมลเราก็รอเอาเลขน้ำพ่อสารคามอยู่ นะครับเนาะ แตกเต็มๆนะครับเขาเต็มๆเลขเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นเข้า8 778พี่น้องนะครับ วันนี้อีพอได้ปล่อยตัวใดไปติดตามเบิ่งน้ำกันบัดพี่น้อง บรรยากาศบ้านพ่อสารคาม
เอาตั้งมานั่งวะล่ะ
อะไรพ่อ
เอาตั้งมานั่งเก้าอี้มานั่งบ่
บอเบิ้นั่งก็ได้ดอกยืนเอาก็ได้ เอาสุพี่น้องฟังเบิ่งรถพ่อสารคามด้วยพี่น้อง
คนนี้คนหลายหรือซื้อของจนพอเงินมาทันเหมือนกัน
โอ้
เขาพร้อมกันสักไฟเป็นไฟบุ
เบิ่งเรื่องขนาด โอ้ยขายของดี
คนเราเลยวุ่นวาย
ครับ
พออยากออกมาคุยน้ำจะโดนหรือนี่
ครับบ่เป็นหยัง
พอเห็นเลยมันพอสามตัวนี่มาเลย
แต่
มากันมาถึงสาม
โอ
สำคัญกับ้03นี่งวดนี่ล่ะ
ครับ
มาลงคักก็เลขพอไหม
ครับ
เลขสูตรนี่ลงคักเลย งวดของหันทวี
ครับ
พอดูฟังพอมาหนักตัวไหนสิ2728
ครับ
นี่พอลงตัวไหนบัดพอว่าฟัง29
29
เลขบุญ ออก26 9กับ6เป็นตัวเดียวกันเป็นไหน
ตัวเดียวกัน ถือว่าเฮงถือว่าปัง พี่น้อง
วิพอ
สุดยอด
ไว้บอกเลย
ครับ
ผู้ใดมาเห็น พอเจ้าคือบ่บอกข่อยแน่เลข 29นี่
ครับ ครับ
เจ้าคือไปซื้อแต่27 28แท้
ครับ
นี่เดียว
เอาพี่น้องนะครับ เอาไว้พ่อกันไหมนะครับ ในคลิปของพ่อจะปล่อย ตัวเด็ดตัวเด่นในงวดนี้นะครับ มาเป็นที่เรียบร้อย2เม็ดเดียวหางเดียวแล้วก็ของพ่อสารคามมาแล้วได้พี่น้องเด้อรอเบิ่งรอชมน้องกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาล่ะเฮ็ดเขียน